สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับร้านปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยาครับ วันนี้ครับคุณลูกค้าผมพามาชมนะครับ เป็นโซฟาแหย่งนะครับ หลังทึบนะครับ สีเนื้อไม้ไม้สักที่เห็นอยู่ตรงหน้าเลยครับคุณลูกค้า รุ่นนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ไม่ค่อยได้เห็นกันสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ารุ่นทึบเนี่ยทำออกมาน้อยนะครับ ตอนนี้ก็หน้าร้านผมมีเลยหนึ่งตัวนะ ตัวนี้ผมเลยขออนุญาตพาลูกค้าหรือแฟนเพจแฟน YouTube ทุกท่านมารีวิวกันนิดนึงนะครับ ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาหรือว่าเพิ่งรับชมเรานะครับยังไงผมฝากกดถูกใจนะครับ ติดตามไว้ด้วยนะครับคุณลูกค้าจะได้ไม่พลาดสินค้าใหม่ๆ เดี๋ยวผมพามารีวิวแบบนี้เป็นประจำนะครับ ร้านปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยาจำหน่ายไม้สักทุกชนิดนะครับเขาเรียกว่าเฟอร์นิเจอร์ภายในบ้าน คุณลูกค้าครับมาเลยพร้อมกันเลยนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตเบื้องต้นให้ขนาดกันก่อนเลยนะว่าโซฟาตัวนี้ขนาดประมาณเท่าไหร่นะครับความลึกก่อนเลยคุณลูกค้าครับลึกอยู่ที่ หกสิบห้าเซนติเมตรนะครับยาวมาตรฐานรวมอยู่ที่ สอง เมตรนะครับ ความสูงคุณลูกค้าครับจากพื้นนั่งนะครับถึงพื้นล่างเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบ เซนนะครับพนักหลังก็คือพนักพิงนะครับถึงพื้นล่างรวมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ เซนนะครับไซส์นี้ต้องบอกว่าเหมาะแก่การนั่งนะครับคุณลูกค้าเพราะว่าความลึกนะครับภายในเนี่ยจะอยู่ประมาณ ห้าสิบเจ็ด เซนติเมตรนั่งกำลังดีคือว่าเรานั่งนะคุณลูกค้านั่งเนี่ยผมขออนุญาตนะเนี่ยครับ เรานั่งเนี่ยคุณลูกค้าเราพิงพิงถึงเลยนะครับพิงถึงด้านหลังเลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องยกเท้าหรือว่าอ่า เขาเรียกว่าความลึกมันกำลังนั่งกำลังดีนะครับถ้าถามว่านอนได้ไหมนะครับระยะประมาณนี้ถามผมก็นอนได้นะคุณลูกค้าแต่อาจจะพอดีหน่อยนะครับพอดีตัวหน่อยท่านใดที่ตัวไม่เล็กไอ้ตัวไม่ใหญ่คุณลูกค้านะครับบอกเลยได้ว่านอนได้พอสมควรนะครับแต่นั่งดีมากรุ่นนี้ที่สำคัญคุณลูกค้าพนักหลังนี่แผ่นเดียวนะครับหน้าเก้านิ้วความหนาสองนิ้วนะฮะ ตันๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นลูกฟักนะครับด้านข้างหนึ่งนะครับด้านหลังสามตัวนี้นะครับคุณลูกค้าอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทสีเนื้อไม้ธรรมชาติของไม้สักเลยนะครับด้านหน้าก็ประมาณไม้หนึ่ง สอง สาม สี่แผ่นนะคุณลูกค้าครับแต่ตัวนี้ความหนาของผมหนึ่งนิ้วเต็มนะครับเนี่ยครับความหนานิ้วเต็มเลยลงมาด้านล่างขาเป็นขาสิงสองชั้นหน้าสี่คูณสี่นะครับตันตันรับประกันความแข็งแรงคุณลูกค้าตัวนี้ต้องบอกว่าเราจำหน่ายมาเยอะครับครับความแข็งแรงนี่อันดับหนึ่งไม่ต้องกลัวเลยนะครับแล้วก็ผมทางร้านเราเน้นคุณภาพไม้เกรด เอ นะครับหนาเต็มแล้วก็คุณภาพงานไม้สวยเนียนสวยทุกอนูคุณลูกค้าผมกล้าท้าพิสูจน์ลูกค้าทุกท่านเลยนะครับท่านใดที่รับรับฟังรับชมผมหรือว่ายังไม่เคยมาเที่ยวชมงานที่ร้านคุณลูกค้าผมยินดีเลยนะครับจันทร์หนึ่งอาทิตย์เลยผมเปิดทุกวันนะครับเนี่ยครับสินค้ามากกว่าร้อยรายการคุณลูกค้าท่านใดผ่านมาอยุธยาแวะมาเที่ยวชมแวะมาหากันได้เลยนะครับตัวนี้ก็ประมาณนี้ครับโซฟา ทึบนะครับแหย่งทึบรอบ หกสิบห้าคูณสองเมตรครับน่าใช้ครับรุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับไว้สำหรับนั่งรับแขกได้นะครับหรือว่าตั้งสำหรับหน้าทีวีนะครับลูกค้าบางท่านผมก็นั่งดูทีวีหลับไปได้เลยนะครับนอนเล่นได้อะไรได้ก็ประมาณนี้ครับคุณลูกค้าตัวนี้สีเนื้อไม้นะครับอย่างทึบอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับหน้าร้านถ้ามารับเองคุณลูกค้าผมมีส่วนลดพิเศษให้เลยนะครับหรือว่า ถ้าลูกค้าท่านใดไม่สะดวกมารับเองในราคาเนี้ยผมจะส่งให้เลยพิเศษนะครับประมาณหกสิบกิโลเมตรผมจัดให้เลยนะครับถ้าคุณลูกค้าลองจับ จี พี เอส แล้วไม่เกินนี้นะหกสิบกิโลเมตรราคาเนี้ย หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทผม cover รวมส่งให้เลยฟรีหนึ่งอ่าหกสิบกิโลเมตรนะครับไม่เกินนี้ถ้าเกินคุณลูกค้าลองแจ้งมาอยู่แถวไหนแต่ผมขออนุญาตเช็คให้อาจจะมีค่าส่งเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับแต่ก็ยังไงลูกค้ามาเขาเรียกว่าพูดคุยกันได้เลยนะครับชอบหรือว่าอยู่ที่ไหนอะไรยังไงนะครับทักมาหาหน้าเพจร้านผมได้เลยนะครับปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยาพิมพ์ที่อ่า Facebook เลยนะครับปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยายังไงก็ฝากติดตามกดถูกใจเพจไว้ด้วยนะครับทักข้อความมาได้เลยคุณลูกค้าหรือว่าจะโทรสอบถามผมที่เบอร์โดยตรงนะครับหรือ add ไลน์มาที่เบอร์ศูนย์ เก้า ศูนย์ครับ สี่ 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 หก หก สี่ เก้าครับผม นะครับวันนี้ฝากด้วยเลยครับเป็นโซฟาทึบนะครับรอบหกสิบห้ายาวสองเมตรนะครับสวยๆหนาๆแบบนี้มีที่นี่ที่เดียวคุณลูกค้าปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยารับประกันไม่ผิดหวังนะครับประมาณนี้คุณลูกค้าได้พบกันใหม่คลิปหน้าก่อนจากกันไปเช่นเคยครับขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับผมร่างกายแข็งแรงครับที่สำคัญร่ำรวยเงินทองกันทุกท่านครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ผมต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนครับผมสวัสดีครับ